พี่วิวครับเครื่องนี้ลูกค้าส่งมาซ่อม
ครับผม
เปิดไม่ติดครับ
อื
เขาบอกว่าตอนนั้นก็คือเขาเอาไปตั้งไว้กับพวกใกล้ของหวานอ่ะ
ม
แล้วทีนี้เห็นมด พวกมดอ่ะมันเดินต่อแถวกันเข้าครับผม
อืมมดตะนอยนะนี่เนี่ยดูจากรังแล้ว อืม
เห็นรังเลยเหรอครับ
อืม เห็นรังเลยเนี่ยด้วยประสบการณ์งานซ่อมมากกว่า ยี่สิบ ปีของพี่ แค่จับดูก็รู้แล้วว่าเป็นมดตะนอยรังมดตะนอยเข้าไปเนี่ย
แล้วแบบนี้แก้ไขได้ไหมครับผม
สบายช่างร้านพี่อ่ะเก่งทุกคน เดี๋ยวพี่จัดให้
วินเลนเครื่องนี้ที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาว่ามีมดเข้าไปทำรังภายในตัวเครื่อง ซึ่งลำโพง Marshall ทุกรุ่น ถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ตัวเครื่องนั้น และเก็บไว้ในที่รกๆ มันก็จะกลายเป็นรังของพวกสัตว์พวกแมลง เหมือนกับวินเลนเครื่องนี้ที่มีมดเข้าไปทำรังภายในตัวบอร์ดและตัวเครื่องก็เจออาการเปิดไม่ติด และเครื่องนี้ช่างก็ได้ทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าไปพบ ไอ ซี บนตัวบอร์ดเกิดอาการช็อตจนไม่สามารถทำให้ตัวเครื่องใช้งานได้ หลังจากที่พบจุดเสียแล้วช่างก็จะเปลี่ยน ไอ ซี ที่เสียออกและลงตัวใหม่ให้กับลูกค้า พร้อมทั้งทำความสะอาดทั้งตัวเครื่องและตัวบอร์ดก่อนประกอบคืนให้กับลูกค้าใหม่ เท่านี้เครื่องลูกค้าก็สามารถเปิดติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ และทางร้านยังมีประกันงานซ่อมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะส่งลำโพง Marshall เข้ามาซ่อมก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับ